โอเคท่าต่อไปจะเป็น two in two out จำไว้เข้าเข้าออกเข้าเข้าออกให้จินตนาการเส้นข้างหน้าเส้นหนึ่งป้าบเนี่ยเส้นหนึ่งเส้นอะไรก็ได้อยู่บ้านไม่คิดอะไรไม่ออกขีดเอาพลาสเตอร์อะไรนะอะไรนะเขาเรียกว่า
เทปกาว
เออเทปพลาสเตอร์นั่นแหละ
พลาสเตอร์ให้ปิดแผล
ติดไว้ พลาสเตอร์ติดแผลโอเคให้ เข้าเข้าออกออกท่องแค่นี้ง่ายๆ
เนี่ยแล้วกลับ ไป
two in two out two in two out อ่ะ two in two out
เข้าซ้ายออกซ้ายใช่ไหมอาจารย์
เตะให้ถูกก่อนใช่เอาซ้าย
เข้าซ้ายออกซ้ายเข้าขวาออกขวา
ใช่ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาคล้ายๆลีลาด
ให้มือให้มือเล่นก่อนสั่นๆไว้
คล้ายๆลีลาดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
อ่า ไม่ต้องไกลมากไม่ต้องไกลมาก
ซ้าย
สั้นๆสั้นๆสั้นๆ สั้นๆ
ย่อตัวนิดนึงถ้าใครไม่ย่อตัวรู้สึกว่าตัวมันเหมือนมันสะเทือน
โอเค one
เพราะนั้นย่อตัวนิดนึงนะครับ
สามสิบวินะค่อยๆเล่น
มือด้วยใช่ไหมอาจารย์มือมือมือต้องประสานกับ
อย่าย่อตัว
มือต่ำก็ได้จริงมือต่ำนี้ก็ได้ถ้ามือรู้สึกแม่หนัดมือต่ำประมาณผมหรือเท้าเอวเท้าเอวก็ได้
อ่า อ่าถ้าไม่ถนัดมือเท้าเอวได้ครับมือเท้าเอวก็ได้
เท้าเอวก็ได้ หรือมือต่ำมาข้างหน้า ถ้าบางคนสลัดแขนยังไม่ได้
ถ้า
ใช้
ถ้าถ้ามือมือจังหวะมือไม่ได้ก็เอามือค้ำเอวได้มือค้ำเอวได้ ถ้าจังหวะมือไม่ไม่ไม่ประสานกับอ่า
จมูกเท้าส้นไม่แตะส้นไม่แตะ จมูกเท้าเท่านั้นจมูกเท้าเท่านั้น อ่ามองจากข้างๆผมอ่ะ เห็นไหมว่าส้นผมจะไม่ลงพื้นเลย
ดูพี่ตูนดูพี่ตูนดูพี่ตูน
เราเรารีบทำรีบทำไปทำช้าๆก่อน
ต่อไป ทำมาช้าก่อน ทำมาช้าก่อน
ทำช้าก่อน
แล้วก็ตะกี้บางท่านก็จะลงแบบขา
ทำมาช้าก่อนทำมาช้าก่อน
ช้าไปหาเร็วนะ
ตรง แล้วส้นแตะก็จะกลายเป็น แล้วมันจะสะเทือนเราจะรู้สึกว่าสะเทือนเข่าด้วยย่อตัวย่อขานิดนึงแล้วก็ใช้จมูกเท้าแตะเนี่ย มันจะเหมือนคล้ายๆคำว่าเขย่ง
อ่าเห็นไหมเห็นปะ
แต่ผมไม่อยากให้คุณรู้สึกว่ามันเขย่งเกินไปแค่รู้สึกว่าลงจมูกเท้า ย่อครับ ย่อ ย่อตัวไป ย่อโน้มตัวมาด้านหน้านิดนึงถ้าตัวเราหงายหลังมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะสั่งให้เรากระเพื่อมเพราะนั้นย่อตัวมาโน้มมาด้านหน้านิดนึง
ย่อตัวยังไม่ตัวตรงไม่ล็อกตัว อ่าผิวๆ
โน้มตัวมาหน้านิดนึง
enjoy เหมือนเล่นเกมเต้นอ่ะ
ถ้าเราตัวตรงไปมันจะหงายหงายหงายกับกับ
อ่า โอเค
อ่ะตะกี้เราเริ่มขาซ้ายก่อน ขาขวาเข้ามาก่อนเนาะรอบนี้ตะกี้เราเริ่มขาซ้าย
เริ่มไม่ช้าก่อนจำจังหวะให้ได้นะครับ one two three let's go
มาขวาเข้าก่อน
อ่าค่อยๆ
หรือใครตะกี้มือขวาก่อนก็ลองเอาซ้ายออก
เข้าเข้าออกดีโอเค ค
บางคน่ถนัดข้างไม่เท่ากัน
อยๆ อันนั้นอย่าเพิ่งอ่ะสวิตช์ขา
พอมาเริ่มขาขวา
หายใจลืมเรื่องหายใจ
เพิ่งเร่งนะอย่าเพิ่งเร่งไม่ถึงเวลา
ท่องไว้
อย่าลืมหายใจด้วยนะ
อ้าวลืมแล้วครับ
หายใจด้วยหายใจด้วย
ยอดมากลูก
เบิร์ดอย่ากั้นหายใจเบิร์ด
ดีมากเอาเร็วขึ้น เร็วขึ้น
ถ้ามือไม่ถนัดอ่ะค้ำเอวไว้เลยค้ำเอวไว้
เร็วขึ้น สี่สามสอง
โอเคพอพักอ่าถ้าต่อไปพักก่อนพักก่อน
หนึ่ง